สวัสดีค่ะป้าเดือนมาให้เบิ่งปลูกขิงเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนปลูกขิงไว้กำลังสิเกิดเนาะค่ะ กำลังเป็นหน่อน้อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ก็อันนี้นี่คือกัน นี่ก็ปลูกใหม่ ปลูกพริกนำ พริกกำลังขึ้นมา กำลังงาม ปลูกพริกป้าเดือนก็ชำ อันนี้ก็ชำง่ายๆเด้อค่ะเด้อ <coughs> อันนี้ก็โหระพาพวงกำลังสิเกิดเนาะค่ะเนาะ เอายอดมันปักลง เอายอดมันปักลงซื่อมันก็เกิดเนาะค่ะเนาะ ปลูกง่าย เฮาก็ปัก เอาดิน ป้าเดือนผสมดินแล้วก็เอาปักลง บ่จักกี่มื้อมันก็เกิด เกิดดีดีเนาะค่ะเนาะ โหระพาพวงกำลังเป็นใบขึ้นมา ป้าเดือนปลูกไว้ ปลูกขิงไว้นำ พริกมันก็เกิด ขิงกำลังป่งขึ้นมา อีกจักหน่อยคอยติดตามป้าเดือนเด้อค่ะเด้อ สิได้เห็นขิงของป้าเดือนปลูกไว้ อันหอยทากมันหลายหลาย เบิ่งหอยทาก หอยทากมันมากินเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนต้องเก็บออก หอยทากหลายคัก อันพื้นที่มันหน่อยเนาะค่ะ อยู่อันมะเขียบมันตกลงไปในร่องมันก็เกิด มันจะเกิดหลาย มันงามๆเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เลยถ่ายมาให้เบิ่ง เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส สวัสดีค่ะ